สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง จุ๋ยโพสต์ยอมรับผิดบ้าง คงสง่างามกว่านี้ นางเอกสาวจุ๋ยวรัทยา เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว เรียกร้องให้คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน และอยากให้ออกมายอมรับความจริงบ้าง ด้วยสาวจุ๋ยโพสต์ไอจีว่า ประชาชนคือชาติ คุณภาพชีวิตของประชาชน คือความมั่นคงของชาติ หาใช่อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเดียว ทุกชีวิตล้วนมีส่วนขับเคลื่อนบ้านเมือง ทุกสาขาอาชีพล้วนมีความสำคัญ โปรดจัดการจัดสรรสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ โปรดฟังเสียงประชาชน และโปรดทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่า อะไรที่พวกเราประชาชนช่วยเหลือกันเองได้ เราก็ช่วยกันเต็มที่แล้ว เวลาที่ใช้ไปมันก็เกินพอแล้วหรือไม่ ยอมรับความจริงยอมรับความผิดบ้าง ก็คงจะสง่างามกว่านี้นะคะ ความทุกข์ของคนมันมาก มองด้วยตาเปล่าสัมผัสด้วยใจก็รู้สึกแล้วค่ะ ให้กำลังใจคนไทยทุกคนที่เดือดร้อนเสมอ ขอโทษสำหรับคนที่เห็นต่างนะคะ แฮชแท็ก โปรดทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง